สวัสดีครับ SHORT on Site วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการ Mixed Use ระดับโลกที่หลายคนเฝ้าจับตาดูการเติบโต และโครงการนี้ก็คือ Dusit Central Park ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โดยเกิดจากความร่วมมือระหว่างกลุ่มบริษัท DusitThani และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานั่นเองนะครับ ตัวโครงการ DusitCentralPark แห่งนี้ก็มีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 46,000 ล้านบาท เป็นการพัฒนาอาคารใหม่ใหญ่โตอลังการบนที่ดินขนาด 23 ไร่ ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของอาคารโรงแรมดุสิตธานีเดิม ที่ถูกรื้อถอนลงทั้งหมดเพื่อเปิดทางให้กับอาคารใหม่นั่นเองครับ ภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วยตึกสูง 3 อาคาร แบ่งเป็นตึกสำนักงาน โรงแรม และคอนโดมิเนียม โดยมีส่วนฐานขนาดใหญ่เป็นศูนย์การค้า 7 ชั้นของเซ็นทรัล นอกจากนั้นก็ยังมีสวนสาธารณะบนดาดฟ้าหรือว่า rooftop park ขนาดใหญ่อีกด้วยนะครับ แต่ละอาคารในโครงการก็มีความสูงลดหลั่นกันไป โดยอาคารโรงแรมจะมีจำนวน 39 ชั้น อาคารสำนักงาน 43 ชั้น ส่วนที่สูงที่สุดจะเป็นอาคารพักอาศัยซึ่งมี 69 ชั้น สูง 299 เมตร และที่สำคัญคือจะมีการนำยอดแหลมสีทองจากโรงแรมเดิมกลับมาติดตั้งบนยอดอาคารใหม่ด้วยครับ ปัจจุบันอาคารหลักทั้ง 3 ก็ได้ก่อสร้างสูงพ้นเหนือพื้นดินทั้งหมดแล้ว โดยอาคารโรงแรมมีความคืบหน้าไปมากที่สุด ตามมาด้วยอาคารสำนักงานและอาคารพักอาศัย ซึ่งทั้งโครงการก็มีกำหนดจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2568 นั่นเองครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าจับตามองว่าเมื่อเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการมากแค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือจะช่วยเติมเต็มความคึกคักให้กับย่านสีลมพระราม 4 ได้อีกมากมายมหาศาลแน่นอนเลยนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง Bangkok on Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ